สติกเกอร์เขากำลังฮิตได้ไหมไง นี่แหละ
เอาไปที่ไหนห้องน้ำเนี่ย
โอ้ยเขากำลังฮิตเด้สติกเกอร์นี่
นั่นแล้วไปที่ไหนเอา
รถไถ
60 บาท60 บาทโอ้3 ขวดว่ะพอเสียอยู่ท่าน
<laughs>
เอา
เอากันเองครับ2 ขวด
กันเอง2 ขวดพ่อไปไง
นอกนั้นมึงออกเด้อ
ผมไปซื้อ2 ขวดนั้นผมไปซื้อ
เนี่ยครับผม อุทยานบ้านสวนครับผม
เดี๋ยวลงหน้าเดี๋ยวลงหน้า
สติกเกอร์ยอดฮิตครับ
มา
ติดแล้วจะติดใจให้มาติดใหม่อีกรอบ
ขั้นใดเขาก็ติดกันครับผมเป็นยอดฮิตกันแล้วสติกเกอร์
ให้เฮาลงหน้า
อุทยานบ้านสวนครับ
ครับติดทั่วราชอาณาจักร
อ่ะ อุทยานบ้านสวนมาจากไหนวิ่งเต็มเมืองเลย
เป็นเหมือนไวรัส ไวรัสอะไรนี่กำลังโด่งดังตอนนี้
ถูกต้องครับนี่แหละ
เนี่ยเป็นลาม
อันนี้เป็นวิธีเป็นสูตรด้วยใช่ไหม
สูตรเราจะลามไปตามรถเนาะ เรื่องนี้จะลามไปตามรถ
ใช่ท่านมันเป็นแผนอยู่แล้วท่าน
เป็นแผนเป็นแผน เกษตรเราต้องไหล
เดี๋ยวท่าน ทำไปก่อนเดี๋ยวผมเกษตรตาเขียวก็จะออกมาอีกเนาะ
ใช่ครับทีนี้แหละมี
เกษตรตาแดงไม่เอานะเดี๋ยวติดโรคตาแดง
แต่เขียว ต้องร่มรื่นเขียวชอุ่ม
ไหนท่าน
ไหนตรงไหนบอกผมมา
ตรงนี้เลยท่าน งามแห้งครับผมสติกเกอร์อุทยานบ้านสวนครับผม
นี่
สามารถแวะเวียนได้ครับผมอุทยานบ้านสวนอยู่บ้านสเรโอครับผมตำบลทุ่งมน
อ๋ออันนี้คือจำหมู่บ้านได้แล้วใช่ไหม
อำเภอปราสาทครับผม
<laughs> จำบ้านได้แล้วใช่ไหม
ครับฐาน สติกเกอร์ยอดฮิตยอดฮิต ตรงไหมท่านตรงไหม โอเค
ตรงในตาผมนะ <laughs> แต่รถผมไม่รู้
ติดมอเตอร์ไซค์นะไปเด้อ
นี่
อันนี้เขาสงวนสิทธิ์ติดเต็มรถยนต์ยอดฮิต
ผมก็รถยนต์เหมือนกันของผม2 ล้อ ติดครึ่งหนึ่งก็ได้4 ล้อติดเต็มหมดละ
ล้อหน้าติดล้อหน้าติดอุทยานล้อหลังติดบ้านสวน <laughs> ติดมอเตอร์ไซค์
อันนี้ออกไปเยอะเยอะยังครับท่านสติ๊กเกอร์
ประมาณ200 แผ่น
200 แผ่นโอ้
กระจายไปทั่วประเทศครับ
ไม่ใช่ทั่วประเทศแล้วบอก
ครับ
ทั่วเมืองแล้วมั้งนี่
ครับบางคน
เป็นไวรัสเลยตัวนี้
มีอยู่เจ้าหนึ่งสั่งมาไป10 แผ่นผมถามว่าพี่ผมถามหน่อยเอาไปเยอะจังติดอะไรติดรถบริษัทผมชอบ10 แผ่นหรือคือแค่สั่งคนเดียว10 แผ่นผมก็เลยอดสงสัยไปนะพี่ไปติดอะไรเยอะจังเลยครับ ติดรถบริษัท <laughs> ผมนั่งหัวเราะอยู่ ว่าโอ้ผมชอบเลยเอาไปติดรถบริษัทเลย
ก็สวยดีนะท่านเนาะ นี่แหละครับผมสติกเกอร์ยอดฮิต
นี่ครับ
อุทยานบ้านสวน
เรามีแค่3 สีพอ นะเขียวอ่อนเขียวเข้มแล้วก็ดำ
เขียวอ่อนเขียวเข้มเขียวดำไอ้สีดำหมายความว่าไงครับรถ
ตัวผมไงตัวผมไงชื่อผมผมดำ
อ๋อ
เนี่ยสีผิวผม
อย่างเงี้ยเหรอ
ที่ร้านคือคนดำไง
ผมเพิ่งรู้นะว่าท่านดำเลย ถ้าท่านไม่พูดเนี่ยผมไม่รู้นะ
คนดำก็เลยต้องมีบ้านอยู่ เขียว
<laughs>
เอา
สุดยอดเลยครับฐาน
นี่ครับก็ รีบแจกไปเรื่อยๆครับผมก็
งามครับงาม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 
ใครที่สนใจแล้วก็ใครที่อยู่ใกล้ๆก็แวะเวียนผ่านมาเจอก็จะ
นี่แหละครับผมสติกเกอร์ยอดฮิตอ่ะ ท่านหันไหมมันย้อนแสง
ลงให้ด้วย มือตัวเองเลยครับผมตอนนี้ก็มีเจ้าหนึ่งอยู่ที่กฟผ.ปราสาทการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของปราสาท เดี๋ยวหาวันไปติดให้อยู่แต่สั่งมาอยู่1,000
หนึ่งแผ่น
ครับผม
แกน่าจะเอาเพิ่มสัก10แผ่นนะท่านเนาะ
ไม่รู้อาจจะไปแล้วก็คนอื่นอาจจะอยากติดด้วยก็ได้
ครับผมนี่ก็ ฝากนะครับผมอุทยานบ้านสวนครับผมผ่านไปผ่านมาแล้วก็สามารถสั่งสติกเกอร์ไปติดได้ครับผมเป็นสติกเกอร์ยอดฮิตครับ
กิ๊บเก็บ
ลมลื่นนี่ครับผมนี่แหละ
ดูแลเย็นตาฮะ
ดูแล้วเย็นตาสติกเกอร์นี่ครับผมโอ้สวยสวย
เขียว และสีนี้ติดสองคันเลยนะ
อันนี้เป็น
สวยงามมาก วันนั้นติดของพี่อ้อ
อันนี้หลังคานี่ก็คือ อะไรท่าน กุฏิใช่ไหมกุฏิหลวงพ่อใช่ไหม
แล้ว ไม่ใช่
นึกว่ากุฏิท่าน
บ้านไง
อ๋อ
ย่อมาจากบ้านมาจาก
บ้านอ๋อบ้านสวน
อันนี้คร่าวๆก่อนนะ
อันนี้คือบ้าน
ใช่
อันนี้คือสวน
ใช่
โอเค
แต่ที่มาของนี้มันมีกว่านั้นแต่ยังไม่บอกเย็น นี่
โอเคครับแหลมครับท่าน
บ้าน
ท่านฝากแล้วโจ้
สวนใบไม้
ท่านฝากยัง
ที่
ฝากยังฝากแล้วป่ะ
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมกับสติกเกอร์อุทยานบ้านสวนครับผมนะว่า
ครับ
อยากจะมีแนวร่วมกันเยอะๆเนาะเกี่ยวกับ
ครับผมครับ
ไปไหนมาไหนเจอกันที่ไหนเห็นติดสติกเกอร์นี่อ้าว FC
FC ครับผมโอ้เรียนมาสวนทักกันได้ครับผม
การเพื่อนกัน พูดคุยทักทายกันในแนวเกษตรได้ครับผม
ครับท่าน
อ้าวอาจจะเห็นปุ๊บ FC อุทยานบ้านสวนด้วยกันใช่ไหม
ถูกต้องครับท่าน
เอาไปไหนมาไหนทำยังไงอาจจะมีแนวทางพูดคุยกันได้ครับผมเพราะว่า
ขอบคุณมากท่านที่เอามาติดรถให้
ครับผม
ผมชอบมากเลยสติ๊กเกอร์ตัวนี้
สองคันเลยเนาะ
ได้2 คันแล้วไง
โอเคครับครับผมอุทยานบ้านสวนขอฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับท่านเอามาติดไอ้หน้าผากผมด้วย
นะฝากแล้ว
โอ้ยถ้ามันติดอยู่ตลอดแล้ว
เอาได้ เอาเครื่องสักอ่ะเอาเครื่องสักมาเลยเดี๋ยวสักให้
ยอดโอเคครับผมวันนี้ก็ขอฝากด้วยครับขอสวัสดีครับผม